Mu-X โบเดิมโรงงานนะครับ
สามพันจะเป็นสามพันนะครับ
รุ่นที่สิบห้า
แล้วก็จะมี หนึ่งจุดเก้า อาจจะมีด้วยนะครับหรือเป็นเครื่องยนต์สามพัน เอ่อสี่ เอ เจ สามก็มี นะครับ มาครับต่อไปเดินหน้าทางเลยครับเดินหน้าทางเลยครับเลขคู่เลขที่ผมระบุให้แล้วนะครับ เลขคู่เลขที่ผมระบุให้แล้วนะครับเดินหน้าทางเลยครับเลขที่แข่งเอเลขคู่แข่งบีครับขยับเดินหน้าทางเลยครับ ไปกันเป็นคู่นะครับเน้นย้ำนะครับ
เป็นเทอร์โบ standard นะจะเป็นเครื่อง สามพัน เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เครื่อง หนึ่งจุดสอง สองจุดสอง Max Force ได้หมดนะครับ แต่ต้องเป็น Isuzu Mu-X ครับ ดูครับ Mu-X Turbo Standard
ผมขออนุญาตนะครับปิดรับสมัครในทุกรุ่นการแข่งขันนะครับตอนนี้เลยเวลาที่ระบุแล้วนะครับขออนุญาต ผมปิดรับสมัครในทุกรุ่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ รุ่นการแข่งขันนะครับปิดรับสมัครในทุกรุ่นนะครับ เน้นย้ำนะครับทุกรุ่นการแข่งขันนะครับขออนุญาตปิดรับสมัครในทุกรุ่นการแข่งขันนะครับเน้นย้ำนะครับผมปิดรับสมัครในทุกรุ่นแล้วนะครับ
ยกไปเลยครับ track B เทอร์โบน่าจะขาดครับ อ้าว ทำไมเสียงมันฟิวแต่ไฟไม่เดินงง
ต่อไปครับมาครับเดินหน้าเลยครับเดินหน้าเข้าไปเลยครับต่อไปครับเชิญครับ
ดูแล้วที่วิ่งนี้น่าจะเป็นแต่เครื่อง สามพัน ทั้งหมดครับ ไม่มี หนึ่งจุดเก้า ไม่มี สองจุดสอง ครับ
ครับเวลานี้ครับ มาครับมาต่อไปเตรียมตามเลยครับเอาทำไมเข้าฝั่งเดียวแล้วอ่ะแล้วแท็กเอไม่มีคนวิ่งเหรอ แค่ดูได้ไหมเลขคู่เลขที่ได้แจ้งไหม วิ่งแท็กบีแล้วแท็กเอไม่วิ่งเหรอครับ เลขคู่เลขที่ผมแจ้งแล้วนะครับ กรรมการด้านเส้นนะครับ นั่นเลยนะครับเลขคู่เลขที่ผมแจ้งแล้วนะครับไม่งั้นน่าจะวิ่งถึงเช้านะครับจะไม่จบนะครับเราเหลือแค่ไหน ก็เป็น Mu-X turbo สามพันแล้วขออนุญาตไปในรุ่นของ ยู เอส เอาที่เหลือเชิญครับที่เหลือเชิญเลยนะครับในรุ่นโฟเดิมนะครับเข้าสองแข่งนะครับทั้ง A และ B นะครับ Mu-X โฟเดิมครับที่เหลือเชิญเลยครับเข้าทั้ง A ทั้ง B นะครับ ผมแจ้งแล้วนะครับใครวิ่ง A แล้วต้องไปวิ่ง B ใครวิ่ง B แล้วต้องไปวิ่ง A นะ เวลานี้ครับ นำรถขึ้น หนึ่งเบอร์วิ่งหนึ่ง run นะครับวิ่งเสร็จแล้วเก็บรถได้เลยนะครับหนึ่งเบอร์หนึ่ง run วิ่งเสร็จแล้วเก็บรถได้เลยนะครับ รอผลสรุปจากกรรมการด้านบนนะครับ ไม่มีใครเข้านะครับวิ่งครบหรือยังครับด้านหลังครับ หมดไหมครับเทอร์โบเดิมเครื่องยนต์สามพันเป็นหลักครับ และที่เหลือข้างล่างคืออะไร เอาที่เหลือขึ้นรถเลยครับรหัสสิบห้าครับขึ้นรถเลยครับคนขับที่ขับรถหลายคันเป็นเทพนะครับรบกวนนะครับกระชับเวลาให้ผมด้วยนะครับ